ก็เนี่ยลูกมันยังเขียวอยู่เลยยังไว้ได้
ป้าครับ แล้วป้ามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากว่า ฉีดพ่นด้วยกิ่งทองแล้วเนี่ย
ก็ กิ่งทองนี่เราก็พอหยุดเพลี้ยได้เราก็เขามีแร่ภูเขาไฟมา เพราะในส่วนนี้มันจะถ่ายขี้ไม่ได้ ขี้มันจะแน่น เขาใช้ระเบิดไฟมาให้ทดลอง ก็เลยทดลองไอ้ภูเขาไฟไป3 กิโล หว่านไปอะใต้ต้นพอต้นเขาใหญ่แล้ว ต้นมาตั้ง5-6 ปีแล้ว ก็เลยใส่ไปต้นละสาม
หว่านไปรอบๆโคนต้นใช่ไหมครับอ๋อ
รอบโคนต้นค่ะ แล้วตอนนี้พอหว่านไปแล้ว1 อาทิตย์เนี่ย มันจะรู้เลยว่าลูกเขาอะเขียวขึ้นขั้วเหนียวขึ้นจะไม่ร่วงเลย จากร่วงที่ว่า
อืม
จะเป็นกรอบๆก้นถุงเนี่ย ลูกขนาดเนี้ยจะต้องร่วงเป็น10 ลูก20 ลูกต่อหนึ่งถุงเนี่ยจะต้องมี20-30 ลูกที่ร่วง แต่มาใช้แร่ภูเขาไฟนี่ จะทำให้ขั้วเหนียวขึ้นไม่ร่วง แล้วก็ลูกเขียว เลี้ยงต้นได้อีก ก็จะพยายามหน้าฝนปีหน้านี้ก็ว่าจะลงหน้าฝนว่าลูกจะใหญ่ขนาดไหน ธรรมดาเราทำลูกนี่เท่ากับน้องเงาะ หน้าฝน แต่นี่ข้าวหน้าเนี้ยเขาก็ยังใหญ่ขนาดนี้ ถ้าหน้าฝนนะคงจะใหญ่กว่านี้
โอ้แสดงว่าป้าใช้ แร่ภูเขาไฟเนี่ยร่วม
ไฟก็
กับกิ่งทอง
กิ่งทอง ค่ะ
ในการบำรุง
ใช่ค่ะ
อ่า
ระยะสั้นด้วยค่ะ
บำรุงต้นลำไยของป้านะครับ
ใช่
ไอ้แร่ภูเขาไฟเนี่ยก็โรยๆรอบๆต้น
โรยรอบต้น
แล้วเราก็ขึ้นน้ำ
ใช่
หลังจากนั้นก็สังเกตผลแล้วครับป้าว่า
สังเกตผล1 อาทิตย์
หนึ่งสัปดาห์
ใช่จะรู้ว่าลูกเขียวขึ้น
รู้เรื่องทันที อืม อืมแสดงว่ามันทำงานเป็นทีมเวิร์กกับกิ่งทองอะเนาะ
แล้วก็ไม่ร่วง
โอ้ทำให้ขั้วเหนียว
ทำให้ขั้วเหนียว
โอ้ เมล็ดเล็ก
เมล็ดเล็กเนื้อหนากรอบหวาน
อืมโหโอเคครับป้าสุดยอดมาก
เสียดายอายุมันเยอะซะแล้วลูกไม่งั้นจะทำให้เงียบ เลย
อืมนี่ขนาดคนเดียวอายุ70นะครับเนี่ย
ใช่อายุ72แล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยถ้าเอาจริงๆจะขนาดไหนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับป้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ